สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดน เป็นช่องกินเที่ยวสบายสบายสไตล์เมียฝรั่งกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่บริเวณบ้านเนาะค่ะ ซึ่งเป็นบ้านนอกเมือง ห่างจากตัวเมืองประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรค่ะพี่น้อง เป็นบ้านส่วนตัวของมาดามหน่อย มื้อนี้สิพามาเบิ่งค่ะ จากที่อยากเล่าให้ฟังว่ามาดามหน่อยมาอยู่ประเทศสวีเดนปีที่แปดค่ะพี่น้องขา แล้วก็ได้ซื้อต้นไม้ก็หลายพันบาทอยู่ ก็อยากโชว์ก็อยากเอามาให้เบิ่ง เป็นต้นเชอรี่ค่ะพี่น้องขา เป็นต้นเชอรี่ที่อ่า อ่า หน่วยแดงๆดำๆน่ะนะคะพี่น้อง ออกแดงๆดำๆหวานๆน่ะค่ะ เอ่อ เป็นผลไม้ที่อยู่เมืองนอกแล้ว มาดามมักคักก็เลยไปหาซื้อไปหาซื้ออยู่เมืองไกลๆพู้นล่ะค่ะพี่น้อง กว่าสิได้ต้นมันมาเนาะ แต่ว่าปีนี้ก็เป็นปีแรก เพิ่งเอามา มาปลูกปีที่แล้ว แต่ว่าปีนี้เป็นปีแรกที่มันออกดอกค่ะพี่น้องขา เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันออกดอกแล้วสิได้กินหน่วยมันบ่น้อหรือเป็นจั่งใด เป็นความที่ดีใจภาคภูมิใจค่ะพี่น้อง เอามาปลูกตามที่ตัวเองต้องการ ไปค่ะพี่น้อง เราไปเบิ่งกัน เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ ไป โอเค เราไปกันกับพี่น้อง อันนี้ก็ข้างบ้าน ข้างบ้านเอาให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะค่ะ อันนี้ก็หลังบ้านค่ะ อ่า ต้นไม้ดอกไม้กำลังออก ต้นไม้กำลังออกค่ะพี่น้อง กำลังเขียว กำลังป่ง กำลัง อ่า ดอกไม้กำลังบาน ต้นไม้กำลังเขียว กำลังออกใบอ่อนๆค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือหลังบ้านของมาดามหน่อยค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวส่วนตัว อยู่นอกเมือง ติดภูเขา ติด อ่า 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 ป่าไม้ติดภูเขาค่ะพี่น้อง เป็นบ้านติดภูเขาติดป่าค่ะ อันนี้อย่างที่บอกพี่น้อย พี่น้องว่าอันต้นน่ะ ที่มันออกดอกสีชมพูเต็มสีชมพูม่วงๆค่ะ มีอยู่สองต้นหน้าบ้านเนาะค่ะ หน้าบ้าน มื้อนี้มีแดดอากาศดีค่ะพี่น้องค่ะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ก็ต้นไม้หน้าบ้านไอ้ดอกทิวลิปค่ะพี่น้องกำลังออก ทิวลิป ทิวลิปกำลัง กำลังสิบานค่ะ ตอนนี้เดือนพฤษภา ดอกทิวลิปอยู่หน้าบ้านกำลังออกค่ะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ไกลใจกลางเมืองอ่ะ ที่ถ่ายรูปให้เบิ่ง ที่ลงคลิปให้เบิ่งน่ะ เพิ่นออกแล้ว ออกดอก อันนี้ก็กำลังออกดอกค่ะพี่น้อง กำลัง กำลังออก กำลังมีดอก ค่ะ อันต้นสูงๆนั่นนี่ค่ะ ต้นสูงๆนี่คือต้นเกาลักค่ะพี่น้อง ต้นเกาลัก ต้นบักเกาลัก ดกดกแต่ละปีค่ะ โอ้ย เหยียบตายซ้ำพี่น้องเอ้ย เหยียบ เหยียบต้นไม้ อันนี้ดอกไม้ดอกน้อยๆกำลังบานค่ะ ดอกน้อยๆนี่ค่ะพี่น้อง กำลังบานสวยงาม หน้าบ้าน โอเคค่ะพี่น้องมา เอามาเบิ่งกัน มาดูต้นเชอรี่ที่บอกว่าเป็นต้นเชอรี่ต้นแรกในชีวิตที่มาอยู่ เป็นเมียฝรั่งสวีเดน เป็นต้นแรกที่เอามาปลูกค่ะพี่น้อง เป็นต้นแรกที่ นี่ค่ะ ต้นแรกค่ะพี่น้อง เอาเปลือกหอยมาใส่ต้นมัน ต้นนี้ก็ครึ่งหมื่นค่ะพี่น้องค่ะ สี่พันกว่าบาท ต้นน้อยๆ ต้นน้อยๆค่ะ แต่ว่านี่ค่ะ เพิ่นออกดอก ออกดอกเห็นบ่พี่น้อง ต้นสูง ต้นสูงเท่ากับมาดามหน่อย สูงกว่ามาดามหน่อย ศอกหนึ่ง นี่ค่ะ นี่เลย ออกดอกครั้งแรกค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อต้นมันน้อยๆมาหน่อยหนึ่งปีที่แล้ว มันก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ออกดอก นี่ค่ะดอกมันพี่น้อง ดอกสวยงาม เดี๋ยวมาดามหน่อยเอาให้เบิ่ง นี่ค่ะ เป็นหน่วยให้ในเด้อค่ะ จักหน่วยก็เอาหรอกพอได้ชื่นใจ นี่ยอดสูงมันค่ะพี่น้องค่ะ ต้นมัน เนี่ยค่ะ เป็นความภาคภูมิใจค่ะ ไปหาซื้อตั้งไกลเด้ค่ะพี่น้อง บ่แม่นเมืองเจ้าของอยู่ไปตรงเมืองไกล ห่างไปก็เกือบสองร้อยโล ไปเพื่อไปซื้อต้นนี้มาปลูกปีที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ เป็นวันเกิดปลูกใน อ่า วันดีคือวันเกิด คุณสามีพาไปซื้อเพราะว่าบอกว่าอยากได้แกก็เลย ไปซื้อมาเซอร์ไพรส์ค่ะพี่น้องค่ะ ออกดอกเป็นความภาคภูมิใจ อันนี้คือต้นแรกในชีวิตที่มาอยู่สวีเดนย่างเข้าปีที่แปด มีต้นไม้ต้นหนึ่งเดี๋ยวมันเป็นหน่วยเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกค่ะพี่น้อง แล้วก็ที่นี่พามาเบิ่งรอบบ้าน อันนี้ค่ะ อันนี้เฮ็ดสวนค่ะพี่น้อง อันนานี่นาสวน อันนี้เพิ่นเฮ็ดสวนแล้ว อันนี้พ่อใหญ่เฮ็ดให้ พ่อใหญ่ทำสวนให้ แต่ก่อนรกๆ บัดนี้เพิ่นมาถางออกแล้วเพิ่นก็หว่าน เพิ่นหว่านน่ะซื้อเบี้ย เบี้ยหยังมาน่ะ เบี้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้อง อันนี้คือเบี้ย เบี้ยซื้อมาจากเมืองไทยค่ะ คะน้ายอด เพิ่นเขียนว่าคะน้ายอด นี่ค่ะพี่น้อง ซองมัน คะน้ายอด เพิ่นเอามาปลูกไว้ แล้วก็อันนั้นก็คือแตงกวา แตงกวา อันนั้นก็คือแตงกวาค่ะพี่น้อง ค่ะ แตงกวา แล้วก็อันนี้ก็คือ ผักสลัด ผักสลัด <laughs> ก็บ่ได้ปลูกอันนั้นหรอกค่ะพี่น้อง ผักสลัดนี่ก็คือ สลัดที่เป็นกระถางที่เพิ่นปลูกไว้แล้ว ไปซื้อ ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นต้นแล้ว เอามาปลูกเอาค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งว่ามันสิเกิดบ่ นี่ค่ะ เป็นต้นที่เพิ่นปลูกในในกระถางแล้ว เราไปซื้อเพิ่นมาปลูกอีกต่างหาก พอได้เบิ่ง พอได้ดูค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็อันนี้มาดามหน่อย มีเม็ดมาจากเมืองไทยค่ะ เม็ดอ่า เอ่อ บ่แน่ใจผักหยังน้อ ไอ้ ไอ้ อิหยังเกาะ กะเพราโหระพาน่ะนะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็มาถางๆออกนี่ก็เลยเอามาโรยโรยลงตรงนี้ค่ะ เอาโรยโรยลงตรงนี้แล้วก็บักอือก็มีค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิได้กินบ่ ลองเบิ่งค่ะ เพราะว่าเอามาเฮ็ดสวนน้อย สวนน้อยข้างบ้าน เนี่ยค่ะ สวนน้อยๆข้างบ้าน ค่ะ แล้วก็อย่างที่ให้เบิ่งคราวที่แล้วเป็นต้นแอปเปิล ต้นแอปเปิลมีอยู่สามต้นนี่ หนึ่งต้นหนึ่ง อันนี้ต้นที่สอง อันนี้ต้นที่สาม มีสามพันค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เห็นเหลืองๆนี่บ่ค่ะพี่น้องนี่ล่ะต้นที่เพิ่นบอกว่า เอาเป็นแกงขี้เหล็กค่ะพี่น้อง นี่แมงแมงแมงผึ้งมาตอม ผึ้งกำลังตอม อันนี้คือคือ อ่า ดอกเหลืองๆนี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นดอกอิหยังดอก นี่ค่ะเพิ่นบอกว่ากินได้ กินดอกก็ได้ กินใบก็ได้ เอาไปแกงเพิ่นแกงขี้เหล็กเลยเพิ่นว่า แต่ว่ามาดามหน่อยก็บ่กล้ากินค่ะ เต็ม หลายอยู่ เห็นบ่ค่ะพี่น้องเหลืองเต็มเลยหน้าบ้าน หน้าบ้านบริเวณบ้านของมาดามหน่อยกำลังเกิด กำลังเกิดกำลังออกค่ะพี่น้อง เห็นเหลืองๆบ่ค่ะกำลังงาม แล้วก็ที่นี่สิพามาเบิ่งค่ะพี่น้อง อันนี้เป็น บ้านน้อย บ้านน้อยคอยรักหนาแรงเดี๋ยวก็สิมาทำความสะอาดล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาทำความสะอาดยังรกอยู่ เดี๋ยวจะมาทำความสะอาดข้างในก็เป็น ห้องนอนเป็นที่อยู่ที่นอน นี่ค่ะอีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็นต้น บักพลัมน่ะนะค่ะพี่น้อง ภาษาอันนี้เพิ่นเอิ้นบลูมูน ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง เอิ้นเอิ้นชื่อก็บ่ถูกดอก เป็นภาษาบ้านเพิ่น แต่ว่าถ้าเป็นบ้านเราก็สิเป็น หมากพลัมมั้งค่ะ มันเป็นหมากอ่า คือบักท่าน แต่ว่าอันนี้พันธุ์นี้มันสีเหลืองค่ะพี่น้อง คือหมากท่าน แล้วก็อ่า รสหวานมีเม็ดข้างในน่ะนะคะรสหวาน บ้านเฮาเอิ้นบักพลัมอิหยังนี่ล่ะพี่น้องคันคันผิดก็ขออภัยค่ะ ปีนี้หลายคักค่ะพี่น้องเห็นบ่มีต้น ปีที่แล้วก็ออกดอกเต็มคือกัน แต่ว่าบ่ได้กินหน่วยได้กิน สองสาม หน่วยเอง แต่ว่าเขาสิเขาก็บอกว่า มันออกปีเว้นปีค่ะ มาเบิ่งไกลๆพี่น้อง อันนี้เป็นความภูมิใจที่มีอยู่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ มีตั้งแต่รุ่นพ่อใหญ่พู้นละเพิ่นเพิ่นปลูกไว้ค่ะพี่น้อง เนี่ยเพิ่นปลูกไว้ ให้เบิ่งดอก ให้ดูดอก มด มดกินมัน มีมดหลาย มดดำค่ะพี่น้อง มดดำ มดดำ นี่ค่ะ ดอกมัน ต้นมัน เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็นชัดบ่ เนี่ยค่ะ นี่คือดอกของมัน เดี๋ยวจักหน่อยมันก็สิบานใหญ่ค่ะพี่น้อง บานใหญ่เต็มพุ่มเต็มเลยค่ะ เป็นดอก เป็นดอกหลายปานนี้ เป็นหน่วยให้กินแน่เด้อค่ะ ปีที่แล้วบ่ได้กิน มด มดกินมันพี่น้อง มดผสมพันธุ์ให้มันบ่ นี่ค่ะ ดอกมันงามๆค่ะพี่น้อง มีกลิ่นหอมบ่ เดี๋ยวเด้อมาดามหน่อย หอมมึงก่อน หอมอยู่พี่น้อง หอมนุ่มๆ หอมนวลๆนุ่มๆ นั่นนะข้างบน เต็มค่ะพี่น้องค่ะ ดอกยางงาม ดอกยางหลาย นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อืม แล้วก็ที่ เอ่อ จักหน่อยก็สิมาทำการอันนี้ค่ะพี่น้อง สิมาเฮ็ด เอ่อ ทำความสะอาดค่ะ โต๊ะเก้าอี้ก็มีอยู่นี่ล่ะ ทำความ ทำความสะอาดก็มานั่งกินกาแฟได้บรรยากาศตัวค่ะพี่น้อง ได้บรรยากาศดีดี เดี๋ยวสิมานั่งกินกาแฟตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้ล่ะค่ะ อาทิตย์หน้านี่ล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมานี่ เพราะว่ามันน่าสิเซาฝนตกแล้วล่ะ ฝนน่าสิเซาตกแล้วล่ะ ก็สิมาเคลียร์ออก มาเก็บออกตรงนี้ มาเคลียร์ออกตรงนี้แล้วก็จะมานั่งรับแขกที่นี่ค่ะ มากินกาแฟแล้วจะกางร่ม ร่มใหญ่ อันนี้ขาร่ม ร่มใหญ่ก็สิมากางออกตรงนี้ล่ะค่ะ ทุกปีเราก็จะมานั่งอ่อยเหยื่อที่นี่ล่ะค่ะ ชีวิตมาดามหน่อย ดีคักอยู่ค่ะพี่น้อง อยู่กับธรรมชาติมีความสุขค่ะ ชีวิตที่อยากมีชีวิตที่อยากเป็นสุดยอดค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็บักแอปเปิลนี่อีกพันหนึ่งกำลัง กำลังอันนี้ค่ะพี่น้องเห็นบ่ กำลัง อ่า เป็นดอก กำลังออกดอกสีชมพูน้อยๆ เดี๋ยวเด้อ อันเห็นบ่คะพี่น้อง กำลังออกดอกสีชมพู อ่ะ อันนี้คือต้นที่สามจากนับจากบ้าน นี่ค่ะพี่น้อง ก็เป็น เป็นดอก เนี่ย นี่ค่ะ ดอกบักแอปเปิลกำลังออกดอก อืม ต้นที่หนึ่ง อันนี้คือต้นที่สอง ต้นที่สองก็กำลังออกดอกค่ะพี่น้อง ก็อันนี้คือต้นข้างบ้าน ต้นที่สามกำลังออก หลังบ้าน ค่ะ แล้วคราวนี้ โอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศที่ชอบและสวยงาม เบิ่งยามใดก็ชื่นใจค่ะพี่น้อง มีความสุขหลายค่ะ ในกรณีที่เห็นดอกไม้ต้นไม้ใบไม้กำลังเขียวค่ะ ประเทศสวีเดนตอนใต้กำลังออกดอกกำลังเขียว ดอกไม้กำลังงามค่ะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งเด้อค่ะ เพื่อบ่ให้พลาด อยากให้พี่น้องติดตาม เพื่อไม่พลาดการติดตามก็ไปกดตรงกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ต้นหนึ่งหมากแอปเปิลกำลังดอกกำลังออก กำลังออกดอกค่ะพี่น้อง เห็นไหม กำลังเป็นดอก โอเคค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ของมาดามหน่อย ทางช่องฮักนะ สวีเดน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ จบด้วยภาพนี้ค่ะพี่น้อง โอเค ขอบคุณมากมาย สวัสดีค่ะ